จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครหุบพญาเสือเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ ยาตะกันนันจะสังคโห การสงเคราะห์ญาติเป็นมงคลชีวิต
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูความน่ารักของลูกเสือโคร่งเบงกอลเกิดใหม่นะครับอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์สัตว์ป่าในเมืองทางตอนใต้ของประเทศสเปนครับโดยเจ้าหน้าที่บอกว่าหากเจ้าหน้าที่ได้ปล่อยลูกเสือตัวนี้ไว้กับแม่ของมันมันอาจจะตายได้เพราะว่ามันมีอาการป่วยแล้วก็ร่างกายไม่สมบูรณ์จึงต้องมีการนำมันมาดูแลแล้วก็ให้ยารักษานะครับลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ